นี่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ Z300 ปี 2017 นะครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับกุญแจ 2 ดอก book service ครบต้องบอกว่าคันนี้เดิมทั้งคันนะครับย้ำนะครับเดิมทั้งคันนะครับผมโอเคเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผม Bike Nice Shop นะครับผม ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเข้ามาหนึ่งคันสวยจัดคันนี้นะครับคันนี้สวยจัดเลยนะครับผม สวยจัดเลยเป็น Kawasaki Z300 ปี 2017 นะครับสีแดงสวยเลยนะครับเงาวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะครับผมโอเคนะเรามาดูรอบคันกันเลยนะครับผมของแต่งไม่มีอะไรมากครับมีชิลนะครับมีชิลอย่างเดียวนะครับหน้าชิลอย่างเดียวนะครับโอ้ไฟหน้าสวยๆเนี่ยไฟหน้าสวยๆบังโคลนแบบสวยๆนะครับผมยางหน้ายางหลังเป็นยางที่ติดมากับโรงงานเลยนะครับจานเบรกสวยๆนะครับผ้าเบรกยังเหลือนะครับผมชุดสี เงาวิบวับวิบวับเลยนะวิบวับวิบวับเลยดูนะครับผมนี่โอ้โหเครื่องใสกิ้งๆเลยนะครับใสกิ้งๆเลยนะครับท่อเดิมจากโรงงานนะครับผมท่อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เบาะสวยๆนะครับผมเบาะสวยๆเลยนะครับผมชุดสีสวยๆนะฮะชุดสีสวยๆนะฮะท้ายเดิมนะครับผมไฟเลี้ยวเดิมเดิมทั้งคันต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะฮะเอาจานเบรกก็สวยๆนะครับจานเบรกสวยๆผ้าเบรกเหลือเต็มนะครับยางหลังก็เป็นยางที่ติดมาจากโรงงานนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยพรบภาษีครบนะครับเล่มพร้อมโอนนะครับคันนี้เอาไปนี่ต้องบอกว่าใช้งานอย่างเดียวนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับผมเราดูสวิงอาร์มฝั่งนี้นะครับสวิงอาร์มฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับผมนี่สวยๆเนียนๆเลยดูโอ้โหสเตอร์ยังใส่กิ้งอยู่เลยนะครับสเตอร์ใส่กิ้งอยู่เลยนะ นี่ดูเครื่องฝั่งนี้โอ้โหเครื่องฝั่งนี้เนียนกิ๊บนะครับรอยจากโรงงานยังอยู่นะครับผมนี่เนียนๆเลยนะ เนียนๆเลยนะครับผมชุดสีสวยๆนะครับผม โอเคชุดสีฝั่งนี้ก็สวยๆนะครับเงาวิบวับวิบวับเลยนะฮะเงาวิบวับวิบวับเลยนะครับผม โช้คสวยๆนะครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะเลยนะครับผม แม็กสวยๆนะครับผมไปในช็อปนี่สวยจริงนะฮะรับประกันความสวยแน่นอนนะครับผมโอเค นะเรามาดูรอบคันกันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ถังเป็นไงบ้างถังก็สวยๆนะครับนี่ถังวาววิบวับวิบวับมีกันรอยมาด้วยนะครับมีกันรอยถังมาด้วยแปะมาด้วยนิดนึงนะครับผมโอเคเดิมทั้งคันกระจกเดิมนะครับแฮนด์เดิมอะไรเดิมเดิมหมดนะฮะ มาพร้อมกับกุญแจ2ดอกนะครับผม อีกดอกหนึ่งแทบยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเรามาดูระบบไฟกันเลยนะ คันนี้วิ่งมาอยู่ 16,000 กิโลนะครับ 16,000 กิโล book service ครบนะคันนี้ได้มาครบเลยนะครับผมคู่มือครบเลยนะโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องเลยนะครับผม โอเคโอ้โหเป็นไงเครื่องนะเจ้า เนียน เนียนกว่านี้ก็ผิวแพนเค้กแล้วนะฮะ โหเครื่องโคตรดีนะครับผม เครื่องดีจัดนะเงียบกริบนะครับผมรถบ้านมือเดียวสภาพสวยๆแบบนี้ต้อง Bike Nice Shop นะครับผมโอเคนะ โอเคครับผมเรียบร้อยรอบคันสวยจัดกิ๊กๆเลยนะครับเงาวิบวับวิบวับเลยทีเดียวโอเคนะครับคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Z300 นะครับปี 17.17 นะครับผมสดผ่อนได้หมดนะครับมือหนึ่งต้องบอกว่าโอ้โห180,000นะ ตอนออกใหม่ๆนี่180,000เลยนะครับมือ2สภาพสวยๆเดิมทั้งคันแบบนี้ 70,000 กว่าบาทแค่นั้นนะครับ 70,000 กว่าบาทแค่นั้นนะครับผมสดผ่อนได้หมดนะครับออกรถก็ถูกนะครับออกรถประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5,000 กว่าบาทผ่อนนี่ประมาณ 2,800 4 ปีนะครับหรือจะผ่อน 3 ปีก็ได้ประมาณ 3,000 กว่านะประมาณ 3,400 นะครับผมเดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ ก็ ใครสนใจยังไงนะครับโทรมาสอบถามนะครับผมหรือทักมาคุยกับผมได้เลยนะครับผมแล้วก็ ใครอยากเข้ามาลองขับนะครับก็เข้ามาลองขับได้เลยนะครับที่ Bike Nice Shop นะครับผมให้ลองขับทุกคันนะครับผมโอ้จะจัดไฟแนนซ์ก็ออกรถคนเดียวนะครับฟรีทุกอย่างนะครับฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างฟรีประกันรถหายด้วยนะครับฟรีค่าโอนฟรีทุกอย่างเลยนะครับฟรีทุกอย่างเลยนะฮะโอเคนะครับกรุงเทพเรียบปริมณฑลก็ค่าฟรีค่าขนส่งด้วยนะครับหรือจะสดยังไงก็โทรมาคุยกันได้นะครับผมราคามิตรภาพสุดๆนะครับ Bike Nice Shop นะครับผมโอเค วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันครับ Kawasaki Z300 ปี 2017 สภาพกิ้งๆอย่างนี้ต้อง Bike Nice Shop นะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ